นี้กลับมาเปิดฤดูกาลแมนยูของพวกเราก็โดนซะแล้วตั้งแต่นัดแรกนะ แต่ว่าเอาจริงนะ ผมว่าจากความรู้สึกเลยอะถึงแม้ว่าวันนี้จะแพ้แต่แบบ ผมว่าแมนยูก็ดูเล่น เล่นดูดีอะดูดีกว่าเมื่อฤดูกาลก่อนพอสมควรเลยแหละอ่าอย่างน้อยก็เกมรุกวันนี้ ถ้าใครดูสถิติอย่างเดียวแบบไม่ได้ดูทั้งเกมก็จะเห็นว่า โอ้โห เฮ้ย แมนยูมันสร้างสรรค์โอกาสแบบเข้าทำใส่อาร์เซนอลได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ติดอยู่อย่างเดียว ไอ้จังหวะเสียประตูเนี่ย เป็นจุดอ่อนยังไงก็ยังเป็นจุดอ่อนอย่างนั้นนะอ่าก็ในภาพรวมเกมแรกวันนี้เราได้เห็น สิบเอ็ด ตัวจริงเนาะนักนักเตะใหม่ก็ทั้งคุนย่าทั้งเอมเบอร์โมก็ได้ลงเนาะซ้ายขวา ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาไอ้เจ้าเชสโก้ลงตั้งแต่แรกนะ แต่ว่าอโมริมเขาใช้เมสันเมาส์ลงเป็นข้างหน้านะ เล่นร่วมกับทางไอ้คุนย่าแล้วก็เอมโบโมไปนะ ก็จริงๆอ่ะเกมอ่ะผมว่าเริ่มมาแมนยูก็ดูดีนะ เข้าทำใส่อาร์เซนอลเนี่ยได้ได้ดูดีเลยแหละเออแต่ว่าพอจังหวะเสียประตูก็เหมือนเดิม เอาตายไปยินดีแม่งอุตส่าห์ได้โอกาส โอกาสมาแล้วนะ ไอโอนาน่าแม่งเจ็บมึงได้ลงเป็นมือหนึ่งตั้งแต่อ่า pre-season มาจนถึงเกมแรก โอ้โห ปีที่แล้วที่ตกรอบคาราบาวครับ ที่โดนไอ้เบิร์กวาวบล็อกเอาไว้ตอนตอนโดนซอนทึงมินเตะมุมมั้ง กลายเป็นว่าก็เหมือนเดิมโดนเหมือนเดิม แทนที่แบบจะเบียดจะผลักนักเตะของอาร์เซนอลเขาที่เขาเข้ามาสกรีนตัวเองเนี่ยออกไปกลายเป็นว่าก็กระโดดแล้วก็กลายเป็นเหมือนชกบอลไม่เต็มบอลก็ไปเข้าหัวไอ้คาราฟิโอลี่หม่งเข้าประตูไป โดนนำไปตั้งแต่นาทีที่สิบสองนะ คือจริงๆอะพอโดนนำผมก็โอเค ผมไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย เราแม่งจบอันดับแบบท้ายตารางเลยอะผมก็อ่ะรอดูว่าปีนี้มันจะมีมีพัฒนาการยังไงบ้าง pre-season ผมก็ยังดูโอเคเรื่องการส่งบอลนะ แต่ว่าจะจังหวะการจบสกอร์ยังดูไม่ค่อยโอเค แต่พอมาเกมเนี้ยโอเคแม้ว่าเราจะโดนประตูขึ้นนำไปแล้วนะ แต่ก็จะเห็นว่าจังหวะการเข้าทำค่อนข้างรวดเร็วนะแมนยูบอลในช่วงครึ่งแรกเนี่ยที่เห็นเนี่ยไปทางเอมเบอร์โมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ แต่เสียอย่างเดียวเวลาที่ไอเดโกดาโลขึ้นไปสอดเติมขึ้นไปเส้นหลังเนี่ยเปิดมาไม่ค่อยจะมีคนเข้ามาฮอตเข้ามาช้าสักเท่าไหร่นะก็ดูยังต้องจูนกันอีกนิดนึงสำหรับเกมรุกของแมนยูนะเท่าที่เห็นนะ แต่ว่าเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเดี๋ยวบอลไปที่คุนย่ามั่งไปที่เอมโบโมมั่ง อ่าเวลาที่จะขึ้นฝั่งซ้ายปุ๊บ ขวาว่างเอโบโมปุ๊บกูโยนบอลมาที่พื้นที่ว่างทันทีแล้วก็เอโบโมเก็บบอลค่อนข้างดีนะผมว่าก็ ก็ดูโอเคอะ จังหวะจังหวะเก็บบอล เข้าไปในเกมรุกเนี่ยถือว่า สร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างเยอะอย่างครึ่งแรกก็จะมีพอเราเสียประตูไปใช่ไหมก็จะมีไอ้ลูกที่เอมโบโมพยายามจะหลอกยิงเสาแรกแต่ก็ไปโดนไอ้กาเบรียลมั้งออกหลังไปมีดอกูที่เติมขึ้นมาแล้วก็ยิงชนเสาไปนะฮะแล้วก็จังหวะก็หวาดเสียวอีกเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าความรู้สึกที่ดูแมนยูปีที่แล้วที่มัน ดึกทีไรแมนยูเตะก็จะรู้สึกรู้สึกง่วงๆผมว่าเออ เกมนี้มันก็พอได้ลุ้นเยอะเหมือนกันนะ ก็ครึ่งแรกโอกาสก็มีพอสมควรนะแดนกลางบูโน่ก็โอเคจังหวะการเปิดบงเปิดบอลก็ดูดูดีเหมือนเดิมฮะคาเซมิโร่ที่วันนี้ได้รับโอกาสคุมเกมแดนกลาง ดีนะผมว่าจังหวะ การดักบอลของคาเซมิโร่ทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละอ่าส่วนกองหลังก็โอเคก็ยังไม่ได้มีถือว่ามีอะไรผิดพลาดแต่ว่า อย่างที่บอกอะจังหวะโดนลูกนิ่งของอาร์เซนอลเนี่ย คงจะต้องแบบไป ปรับจูนกันนิดนึงนะจะ กองหลังจะจัดเรียงตัวกันยังไงให้แบบโกที่เรามีนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโอนาน่าหรือบายินดีเนี่ยสามารถเล่นได้แบบ ง่ายมากขึ้นอ่ะ ดูแล้วแบบก็เหนื่อยใจนะจังหวะเสียประตู เพราะว่า อ่ะครึ่งแรกจบไปถือว่าอ่ะแมนยูก็ไม่ได้ดูแย่อะไรมากมาย อย่างที่บอกที่ผมรู้สึกเซ็งจังหวะเสียประตูตัดภาพในครึ่งแรกนึกถึงจังหวะที่เสียประตูนะและครึ่งหลังมันมีจังหวะที่แมนยูไม่ได้เตะมุมเหมือนกัน แล้วเห็น ไอ้ดาวิดลายาแม่งออกมาชกบอลไหมออกมาปัดบอลไหมโอ้โหมันดันนักเตะแมนยูแบบ เสียท่าไปหมดอะอะคิดดูขนาดไอ้ลาย่ามันตัวเตี้ยกว่าบายินดีนะบายินดีนี่เกือบสองเมตรนะแต่แบบ ดูแล้วแบบมึงมึงเป็นโกที่ ไม่ดูไม่ค่อยมีแรงในการแบบเอาชนะกองหลังคู่ต่อสู้สักเท่าไหร่ฮะ ก็เกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นมาแมนยูตอนแรกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรนะเมสันเมาส์ที่บทบาทอาจจะดู drop ลงไปบ้างไม่ค่อยเห็นบทบาทบ้างนะก็ เล่นไปได้สักประมาณ สิบกว่านาทีนะก็เขาก็เอาไอ้เจ้าเชสโก้ลงมาเนาะแล้วก็ ถอด เดโก้ดาโลออกอ่าเพราะว่าครึ่งหลังก็ดูเงียบๆส่งอามัดเดโลลงมาก็จริงๆเกมในช่วงแรกของครึ่งหลังนะก็ ก็หาโอกาสไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะแต่ก็จะมีหลายๆจังหวะที่ อ่ามาเทอุสคุนย่าจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะมี ครึ่งแรกหรือครึ่งหลังนะที่แบบมีจังหวะแบบบุกตะลุย ลุยเดียวอ่ะอ่ะก็ก็ทำได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่าก็อย่างที่บอกเราอยากเห็นทีมเวิร์กของแมนยูมากกว่าที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนาะก็ เกมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมนยูที่ครองบอลได้นี่แหละเพราะอาร์เซนอลเขาก็ นำอยู่แล้วอ่ะเขาก็รอจังหวะสวนกลับเท่านั้นเองฮะก็ ก็เห็นแมนยูครองบอลได้เยอะเนี่ยเอาจริง ครึ่งหลัง ช่วงแบบ ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ยี่สิบ นาทีสุดท้ายแมนยูโหมบุกหนัก ส่งแม็กควายลงมาที่จะเป็นตัวเล่นลูกโด่ง อ่า ส่งเชสโก้ลงมาใช่ไหมที่แทนเมสันเมาส์เนี่ยก็ ก็โอกาสจังหวะว้าวเนี่ยเยอะนะ แต่ จังหวะสุดท้ายก็อาจจะยังไม่ ไม่ไม่เฉียบคมมากพอ จังหวะที่ได้ยิงแบบเหน่งๆบางบางจังหวะอย่างเงี้ยอะลากไปเอมเบอร์โมไออามัดเดียโลบ้างก็ไปยิงพันแข้งพันขากันบ้างอะไรเงี้ยกองหลังของอาร์เซนอลเองก็ไม่ได้เปิดช่องว่างก็ไม่ก็ถือว่าแบบรักษาตำแหน่งได้ดีไม่ได้แบบทำให้แมนยูแบบมีช่องช่องโอกาสยิงแบบเหน่งๆอ่ะคือ คือแมนยูก็หาโอกาสเต็มที่แล้วนะที่แบบจะยิงประตูแต่ว่า อีกนิดเดียวอ่ะมัน มันต้องจังหวะแบบ เร็วแล้วเฉียบคมมากกว่านี้ ไม่งั้นกองหลังอาร์เซนอลเขาก็ ก็สามารถที่จะปิดช่องว่างตรงนั้นได้แต่ก็ถือว่า ภาพโดยรวมของเกมผมก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับเกมนี้ของแมนยูแม้ว่าเราจะแพ้ในเกมแรกก็ตามเนี่ยดูสถิติหลังเกมอ่ะ โอกาสยิงทั้งหมดของ อาร์เซนอลผู้ชนะเนี่ยมีแค่เก้าครั้งเข้ากรอบสามเนี่ยแมนยูแม่งยิงทั้งหมดอ่ะยี่สิบสองครั้งเข้ากรอบเจ็ดอ่ะคือสร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ครองบอล เยอะมากอ่ะแมนยู โอ้ก็ถือว่า ทำได้แบบเกินความคาดหมาย เมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วดีกว่านะสำหรับ Nohn United ในเกมนี้นะก็ก็ถือว่าโอเค แพ้ไปก็ไม่เป็นไรว่ากันใหม่เนาะเพราะว่าเราก็ มาจากจุดที่ <laughs> อยู่ท้ายตารางเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนาะปีนี้ก็ไม่ต้องซีเรียส เล่นแต่เกมในประเทศนะเกมยุโรปไม่มีนะอ่ะก็แมนยูจบเกมนี้ไปก็เดี๋ยว เล่นอีกทีก็วันอาทิตย์หน้าเวลาเดิมสี่ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมเตะคู่สุดท้ายก็บุกไปเยือนฟูลแลมนะครับก็ถือว่าถ้าดูจากที่เล่นในวันนี้นะผมว่าแมนยูก็ ก็พอลุ้นได้ฤดูกาลนี้นะฮะ มาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยไม่ได้คุยกันหลายเดือนนะครับเอ่อคุณเอ่อวันนี้วันนี้เป็นแนวตั้งนะเพราะว่าต้องไลฟ์ผ่านมือถือเอ่อ คุณดอนดอนโยบอกว่าเสียดายครับเอมบูโมฟอร์มดีมากเออแล้วก็คุณย่าด้วยก็ ผมว่าเอมบูโมดีนะ <laughs> ใช้ได้เลย เก็บบอลดีจ่ายบอลดีแต่แบบหลายๆจังหวะผมเห็นเอมบูโมแม่งก็เซ็งนะแบบบางทีจ่ายแล้วเพื่อนไม่ไปต่ออะไรเงี้ยเออหรือแบบบางทีจ่ายแบบให้ดีๆแล้วแบบเพื่อนแม่งจ่ายเสียอะไรเงี้ยเออเห็นแบบบางจังหวะกล้องแม่งจับหน้าเอมบูโมแม่งก็เซ็งๆอยู่เหมือนกันนะอืม ว่าเกมนี้ควรมีแต้มอ่าคุณเด็กผีแล้วว่าบอกว่าสวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยนะครับพี่หนอนอ่าถูกต้องครับก็ติดงาน <laughs> แล้วก็ ขี้เกียจด้วย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์คุณปาบอกว่าไม่มีบอลยูโรปก็จริงแต่แอบเสียดายเกมรุกยังไม่ดีพอเท่าไหร่อันนี้เห็นด้วยนะครับ เกมรุกยังคงต้องซ้อมให้มันคลิกกันมากกว่านี้เชสโก้ลงมาก็อย่างที่อย่างที่บอกก็อาจจะแบบมีเวลาซ้อมด้วยกันน้อยไปหน่อยนะก็ยังไม่ค่อยเห็นบทบาทสักเท่าไหร่เหมือนโยเคเลสเลยโยเคเลสวันนี้ก็ของอาร์เซนอลเองก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมากสักเท่าไหร่นะ ได้บอลก็ไม่มากจังหวะแล้วก็มักจะเอ่อไม่ยังไม่ค่อยเห็นโอกาสยิงนะของโยเคเลสในวันนี้นะ คุณดีคุณดีชาธรเดชาธรบอกว่าผมว่าแมนยูมีทรงนะครับอ่าเหมือนกลางมันเหมือนจะโหว่ในบางจังหวะใช่นะครับเห็นด้วยทรงดีนะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูยาวๆอาจจะดีขึ้นมากกว่านี้ก็ได้ คุณประกาศิษย์บอกเซฮายคุณอาโนบอกว่าอะไรนะ <laughs> ตามสภาพใช่ไหมคุณเด็กผีบอกว่าขอประตูใหม่เดี๋ยวโอ้โห คือวันนี้จังหวะที่เหลือเนี่ยไอ เอ่อเอาตายบายินดีเนี่ยก็ไม่ได้ถูกจะถูกทดสอบอะไรมากมายนะแต่แบบจังหวะที่แบบมันควรจะ ควรจะต้องทำได้อะก็ก็เสียและเสียแบบแบบเดิมๆเนี่ยนะ คือเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เขาเปิดโค้งเข้าหาโกเนี่ย แมนยูมีปัญหาทุกครั้งเนี่ยจังหวะการสกรีนตัวผู้เล่นคู่ต่อสู้ออกไปเนี่ยแล้วบายินดีเนี่ยเป็นแบบเป็นแบบเดิมนะคือทำมึงไม่ผลักไม่ผลักกองหลังไม่ผลักตัวรุกของคนอื่นเขาออกไปวะเออมึงจะแบบ พยายามกระโดดในพื้นที่ที่ตัวเองมีแล้วก็ทำให้ตัวเองลำบากในการชกบอลกลายเป็นว่า มาทำให้แมนยูเสียประตูอีกนะ มีทรงแต่ไม่คมก็ไร้ค่าอ่าอันนี้แหละเป็นปัญหาที่อโมริมต้องไปแก้นะ คุณแฮงเคบอกว่าลุ้นตกชั้นเต็มตัวไปเออใจเย็นเพิ่งนัดแรกเองคุณประกาศสิบอกว่าส่วนคุณน้อยไม่เจอกันนานเลยเกมรุกโอเคแต่ติดตรงดาโลเนี่ยแหละลงเพื่ออะไรนะครับคือจริงๆ pre-season เนี่ยไอ อามัดมันลงตลอดนะแต่ว่าพอเริ่มจริงกลายเป็นว่าเอาเดโกดาโลลงเออผมก็ ไม่รู้ใจของ <laughs> อโมริมเหมือนกันนะ เอ่อ คุณอะไรเนี่ยฟิล บูโน่ ตัวอย่างคนไม่เข้าระบบของแท้เสียดายขายไม่ออกอืมเขาเป็นตัวหลักแล้วไม่ขายแล้วอายุสามสิบแล้วก็คงเก็บยาวๆเนี่ยแหละ สิบห้าที่เดิมเลยครับเออกรรมการไม่ปกป้องผู้รักษาประตูให้เขาดันอยู่นั่นแหละเออคือจริงๆอ่ะผมว่า ไอ้บายินดีมันควรจะดันกลับไปแต่ว่าพอมันไม่ดันอ่ะมันก็ มันก็ไม่ได้แบบดูชัดเจนอ่ะมันก็ทำให้กรรมการก็ปล่อยผ่านไปคือถ้าแบบโอ้ดันแล้วแบบเกิดจังหวะปะทะกันอย่างเงี้ยผมว่ากรรมการเขาก็คงแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยมันมันขัดขวางการเล่นของผู้รักษาประตูใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาจะได้ไป ดูอีกรอบว่าแบบมันโอเคหรือไม่โอเคแต่นี่แบบ มันก็ดูเบาไปแล้วไอ้บายินดีมันก็ดูอ่อนปวกเปียกเกินไปนะไม่รู้ความรู้สึกนะส่วนตัว เอ่อคุณคนดีๆบอกคิดถึงโอนาน่าครับโอ้ถ้าทรงบายินดีแบบนี้ผมว่าโอนาน่านี่ขนาด อ่ากำลังเรียกความฟิตนะผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงมีโอกาสลงเหมือนเดิมอะ บายินดีคือแบบอะไรของมึงวะเนี่ยอุตส่าห์ได้โอกาสแท้ๆแต่แบบจะมาเขวี้ยงโอกาสทิ้งไปซะอย่างนั้นนะ คุณฟิลบอกว่าทำไมแมนยูต้อง modify บูโน่ให้เข้าเข้ากับระบบถ้าคิดจะเปลี่ยน เอ่อถ้าไม่เข้าระบบก็ต้องขายออกอ่าก็อย่างนี้แหละเขาก็ต้องเก็บกัปตันทีมไว้ก่อนนะก็รอดูกันต่อไปครับเดี๋ยวเขาก็คงจูนกันกันได้แหละเออใจเย็นเอออย่างน้อยเราผ่านจุดที่คิดว่าน่าจะต่ำสุดในฤดูกาลที่แล้วมาแล้วปีนี้มันคงไม่แย่เท่าเดิมละอย่างน้อยนัดแรกมามันก็พอดู ดูดีมีอนาคตนะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อผิดพลาด แบบเดิมๆอยู่ก็ก็คงต้องปรับแก้กันไปนะ เห็นคุณย่ากับเอมเบอร์โมเล่นแล้วบูโน่ถ้าคู่กลางไม่ไหวสำรองแน่นอนก็จริงๆมันเสียดายนะเพราะว่า เอ่อจริงๆวันนี้กองกลางมันกลายเป็นว่าพอ พอมันมันต้องมีเอมเบอร์โมแล้วเอมเบอร์โมแล้วก็คุณย่าใช่ไหมแล้วก็ต้องมีกองหน้าอีกตัวซึ่งวันนี้เขาใช้เมสันเมาส์ไปกองกลางก็เลยเหลือแค่สองตัวที่แบบถูกล็อกต้องลงได้บูโน่ก็ถูกล็อกไปหนึ่งแล้วที่เหลืออีกตัวก็เลยต้องเป็นไออูกาเต้หรืออ่าคาเซมิโร่นะซึ่งก็จะต้องเป็นตัวรับที่ต้องลงอยู่แล้วนะก็ จริงๆวันนี้ผมก็ยังรู้สึกนะว่าอยากเห็นคอบบี้เมนูลงมานะอย่างน้อยมีตัวพลิกเกมตัวจังหวะขึ้นไปเติมนะแต่ก็ ตำแหน่งมันเต็มอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำไงดีไม่รู้จะลงช่องไหนเหมือนกันนะเออ บายยินดีแจกให้นอน นัดแรกแพ้ก็จริงแต่แมนยูจบไม่คมถูกต้องครับโอกาสเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าก็ไม่คมกันเองนะก็รอดูกันต่อไปว่าจะจูนแล้วเป็นยังไงเนาะคุณคนดีๆบอกว่าที่ดูดีเพราะนอนมันรับไม่เอาเลยเลยอ่าก็ถือว่านอนก็ถือว่าเล่นเล่นตามเกมเนาะเนี่ยนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สิบสองครับก็โอเคไม่เป็นไรกูไม่ต้องบุกแหลกแลกกับมึงหรอกก็รอแมนยู เอ่อ หลุดแล้วก็รอสวนดีกว่าเห็นว่าท้ายๆเกมเห็นไหมอาร์เซนอลแม่งเกือบยิงประตูที่สองได้เหมือนกันนะแบบ ไปวุดหน้าโกอ่ะไม่งั้นนี่แมนยูโดนฝังไปแล้วแต่ก็สุดท้ายยิงไม่ไม่ได้เพิ่มนะแต่ว่าก็ไม่ได้เสียนะสุดท้ายสามแต้มก็เป็นของอาร์เซนอลอยู่ดีนะ คุณประกาศสิทธิ์บอกว่ารอเกมรุกเล่นคลิกกันอันนี้เห็นด้วยนะฮะ ดีหมดแต่บูโน่เสียบอลเฉพาะครึ่งแรกคนเดียวห้ารอบจะรั่วอ่ะก็มีได้มีเสียก็มีบางจังหวะเนาะเสียบอลแบบง่ายๆนะแล้วก็ เกือบโดนเหมือนกันอย่างครึ่งหลังเนี้ยผมจำได้มีไอ้ลูกที่อูกาเต้แม่งจ่ายคืนหลังอ่ะโอ้โหผมนี่นี่คิดว่างานเข้าแล้ว กลายเป็นว่าคนที่ต้องมารับงานก็เป็นไอ้แฮร์รี่แม็กควายที่ต้องดักฟาวไคฮาแวร์ตมั้งอ่าแล้วก็เสียฟรีคิกลูกนั้นเกือบโดนเหมือนกันนะ คือบทจะเสียก็เสียง่ายๆแมนยูนะก็คงต้องปรับกันต่อไป เออ โยโรเดริกโคตรดีก็ถือว่าฤดูกาลนี้โยโร ชัดเจนครับเป็นตัวหลักแน่นอนนะส่วนเดลิกก็คงจะต้องสลับกับแฮร์รี่แม็กควายแต่คิดว่าตัวหลักก็คงจะเป็นเดลิกนะแต่ว่าจังหวะคับขันแบบวันนี้แบบจังหวะที่ต้องการกองหน้า ตัวพิเศษเนี่ยก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กควายที่ลงไปเล่นพวกลูกโด่งลูกโด่งอะไรเงี้ยก็ก็คงจะใช้แบบสถานการณ์แบบนี้ไปนะเพราะแม็กควายก็อายุเยอะแล้วนะส่วนฝั่งวิงซ้ายวันนี้ก็เป็นลุคชอไปนะก็ ผมว่าถ้าไอ้เจ้าไอเดนเฮฟเว่นหายเจ็บก็ มีโอกาสที่จะเบียดตัวจริงในฤดูกาลนี้ได้ได้หลายครั้งแน่นอนนะ คุณสุเชษบอกว่าผมยังเซ็งเลยแต่อย่างน้อยก็เล่นดีกว่าอาร์เซนอลครับลูกครับพี่ แต่ลูกได้ประตูอาร์เซนอลผมเห็นด้วยกับผู้ตัดสินเลยครับก็ เอ่อก็ผมเข้าใจนะว่าแบบมัน กรรมการก็น่าดูแต่ก็เอาจริงก็ดูเบาไปหน่อยอ่ะเออไอ้บายินดีมันควรจะเก๋ามากกว่านี้อ่ะมึงก็ไม่ใช่โกแบบดาวรุ่งนะก็น่าจะมีผลักมีดันเข้าไปบ้างเงี้ยให้กรรมการเป่านกหวีดมาเตือนไม่สักรอบหนึ่งมันจะได้ไม่กล้านะเพราะถ้าแบบมันมีจังหวะแบบนี้อีกในจังหวะที่สองหลังจากที่กรรมการมาคุยแล้วอ่ะไม่แน่นะกรรมการเขาอาจจะดูภาพช้าก็ได้แต่บายินดีมึงแบบ หน่อมแนมไม่หน่อยวะน่าจะแบบ น่าจะแบบสตรองมากกว่านี้นะฮะอ่ะก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน รอดูพัฒนาการปีนี้อย่างที่บอกโฟกัสเน้นๆบอลลีกพรีเมียร์ลีกคาราบาวครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพครับไม่ต้องไปกังวลบอลยุโรปเราไม่ต้องตื่นมาดูกันดึกๆดื่นๆนะก็นอนให้เต็มที่แล้วก็รอดูว่าแต่ละสุดสัปดาห์แมนยูมันจะเก็บแต้มได้ยังไงเล่นกันได้เข้าขามากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะโอเค และวันนี้ก็ประมาณนี้นะกลับมาทักทายกันหลังจากที่ไม่เจอกันในรอบหลายเดือนนะก็นัดหน้าเจอฟูแล่มเนาะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่สิงหาครับเวลาเดิมสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะฮะสวัสดีครับ ปิดยังไงเนี่ยแป๊บนึงนะ เออ แป๊บนึง นะ พอพอเป็นพอเป็นมือถือแล้วผมกดไม่เป็นว่ะ <laughs> ก็พอเป็น แป๊บนึงนะ ผมต้องกดยังไงวะเนี่ย โอเคไปละ